โอ้ดูน้ำน้ำไหลลงท่อ ดูสะก่อน นี่คือตาดนะจ๊ะตาดจ้ะ ตาดที่เราเห็นกันนะจ๊ะตาด เอาไปเลยจ้ะให้ไปเลยปะไปเลยปะ ไปเลยค่ะ อันนี้อันนี้เรือหรือรถวิ่งคะอ่ะดูมุมนี้ค่ะ มุมนี้นะคะ มุมนี้ ก็หนักพอสมควรจ้ะและมุมนี้เห็นไหมคะน้ำเข้าร้านค้าแล้วค่ะ น้ำเข้าร้านค้าแล้ว นี่คือจังหวัด ตราด ตลออาดอตราด โอ้ยกลวยลอยน้ำกลวยลอยน้ำ จังหวัดตราดนะจ๊ะ
ถ้ามากลางคืน
มากลางคืนก็น่ากลัวหน่อยนะจ๊ะ